หน้าที่ ช่วย support ในความเหี้ยของเกมนี้แล้วกันนะฮะ เหี้ยมองเห็นไหมนะ มึงได้ยินเสียงเหี้ยอะไรแปลกๆหรือเสียงเหี้ยอะไรที่ ทำให้มึงตกใจหรือซอมบี้เนี่ย มึงหยุดแล้วมึงก็วิ่งหนีซะ หลบหลังกล่องก็ได้ มึงเอาไปทำอะไร
ไม่รู้เอาไปตีหัวพ่อมัน
ตีหัวพ่อ ช่วยเหี้ยไม่ได้ มึงรื้อห้องกันดิอย่าเพิ่งขึ้นมาข้างบนนี่เป็นทางออก เออ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในแล้วลอง
โอ้ยกลัวอะไรผีไม่มีในโลกหรอก จริงผีอ่ะไม่มีในโลก
แล้วทำไม ไม่กลัวนี่มึงไม่กลัวใช่ไหม เฮ้ยไม่กลัว
กระจอก
เฮียกด F ดิเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรนะ ไอสัตว์ เฮียกด F กด F แบบว่า เออเฮียจุดสักอันนึงก็ได้จุดเลยเออ เวลาแม่งอยู่ในที่มืดแม่งจะภาพแม่งจะเป็น นั่นของอ่ะ ปิดประตูกันดีกว่าปิดประตูกันดีกว่า
ทำไมอะ
เฮียไม่รู้กู ไม่ไว้ใจว่ะ ปิดเถอะเออ โอเค สำรวจพื้นที่ เฮียแล้วมั้ง เฮีย พารา หนึ่งกล่อง
ไว้ให้กูแก้กลัว
แกเครียดไอ้สัตว์เล่นและเครียดไอ้เหี้ย ยาเมื่อกี้ที่มันส่องแสงนี่มา เออไปเก็บเลย ไม่ต้องจุดไอ้เหี้ยเปลืองแน่ไอ้สัตว์ เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังก็เล่นมั่ง จะปาเหี้ย ไม่เคยปาใช่ไหม
ไม่เคย ปกติผมปาแต่รถยนต์
ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ย เกียง กด มึงปิดมั่งเหอะไอ้เหี้ยเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังเขาเล่นมั่งเอฟอ่ะ เออ เดี๋ยวเพิ่งออกไปดิเก็บขวดยานั้นก่อน ไม่ใช่ ไอ้นั่นน่ะ ซ้าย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  ซ้ายพ่อมึงนี่มันขวา ซ้าย เลยแล้วข้างหลังอยู่กับพื้นนั่นละ เก็บ เฮ้ยต่อต่อ มันมันไม่โดนหัวนะ มันหลับอ่ะ
เชี่ยแม่งอยากอู้ก็ไม่บอกกู
ไอ้สัตว์อะไรเนี่ย ไม่น่าจุดเลยเฮ้ยลมพัด มึงไม่เดินล่ะ
เอาเหรอ
เออ
เดินได้แล้ว
ได้ดิ ออกไม่ได้แล้ว ออกทางเดิมแหละกูว่า เลื่อนหินออกอะ ไม้เลื่อนได้ป่ะ จะจุดอีกเนาะ เอาไม่ได้แล้ว ให้กดอะไรกดค้างแล้วเดินถอยหลังเดินหน้า กดได้ เออ
เฮ้ยเกมมาเลยเนี่ย สรุปกูโง่ใช่ไหมเนี่ย
สุดๆ
แม่งเอ้ยเป็นของจริงกูพกระเบิดไว้นะ
เฮียดูแล้วตาลายว่ะ ดูได้แล้วพอแล้วเออ คอยมึงไอ้เหี้ยเจอผีสัส บรรยากาศแม่งโคตรวังเวงเลย
There's nothing left.
เฮ้ย เฮียแล้ววะเฮียแล้ววะ ปิดดิปิดดิปิดประตู ไอ้สัตว์ ตื่นเต้นไหมครับคุณตื่นเต้นไหมครับ
ก็ เฉยๆปกติบ้านผมน่ากลัวกัน
มึงวิ่งเลยไปสัตว์
<laughs> ครับเรา
บ้านมึงมีเหี้ยอะไรให้น่ากลัว
ก็มีแมวหนึ่งตัวแล้วก็หนูอีกสิบกว่าตัวตอนแรกก็จะเลี้ยงแมวไว้กินหนู ตอนหลังก็หนูแดกแมว
แล้วมา ห้องนั้นเข้ายังวะ เข้าไปแล้วดีกว่าเข้าไปแล้วดีกว่าห้องเออห้องเนี้ยห้องเนี้ยเนี่ยแหละเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย คอยมึง โอ้มึงได้ยินเสียงเปล่า
มีแฟบอยู่
แบบเหี้ย มึงเปิดแบบไม่เกรงใจเลยใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นชาวน็อก
สัตว์เสียวแทน เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
What's happening?
ไอ้แดนเนียลนี่เป็นสตีน
Feels like my chest is going
มึงเข้าไปห้องนั้นนี่เออซ้ายซ้าย ไอ้เหี้ยเหรอ วะ
My God! Wilhelm, do something! Except we're not getting out.
มีปุ่มไหนกดฆ่าตัวตายไหมพี่
How can you say that?
ทำไม วะ
มันจะได้จบจบเรื่อง
Alexander, you piece of shit!
สัตว์
Let us out of here!
เกมเหี้ยมันต้องการจะสื่ออะไรวะ
ลดการให้มันลดลดการข้อลง
เลือดต้องเห็นเลือด เฮ้ย เก็บเลย มีทั้งน้ำยา มีทั้งกระดาษ เก็บน้ำยาก่อน เก็บขวดก่อน มึง มึงประหยัดโคมไฟมั้งเฮ้ย ตะเกียงมึงอะไอ้เหี้ยผมผิดเนี่ยเออตะเกียงสัตว์ ในตู้อะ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  บ้านมึงเรียกตู้ เปิดดิเหี้ยเปิดได้ด้วยว่ะมีมือให้จับอยู่ มึง จับแล้วก็ ขยับเมาส์ดิเหี้ยสะบัดเมาส์อะเออ ไม่มีอะไร ไอ้สัส ไม่มีแล้ว เป็นที่หลบได้เหมือนกันอะ เลือดแม่งไอ้สัส เอ้ยกูง่วงไอ้เหี้ยง่วงพอไอ้สัสกูจะนอน ต้องทำงานอีก ไม่มีเหี้ยอะไรเก็บ ทำไม ได้น้ำมาสองขวดเองอะ ได้น้ำยามาสองขวดมันต้องกี่ขวดวะสี่ขวด ข้างล่างมึงเช็คหมดแล้วป่ะ ฮะทำไม
ไปแล้ว
มึงจะไปทำไม
อ่ะ
มึงจะไปไหน
เราจะไปเจอผีกันครับ ก่อนที่เราจะนอน
โอ้กูว่ากูนอนเถอะ ให้กูนอนเถอะกูจะทำงาน เครียดนะเนี่ยเครียดนะเนี่ย ไม่เหี้ย
แน่จริงออกไปดิจับเย็ดเลย
เหี้ยรถไปไม่ได้เหี้ย มันต้องไปผสมยา ไปไม่ได้มึงมึงยังจะเถียงอีก เดินชนดิเหี้ย ไม่ไม่เอาตีนถีบไว้เหี้ย นะ หินปลาปลาไปดีค่ะไอ้เหี้ยน้ำน้ำยา มีอะไรกูมาหมดแล้ว ไม่เจออะไรหรอก พอเหี้ยพอ กูจะนอน